ยายฮะฟิลเตอร์ใหม่อะ เฮ้ยมึงอยากให้กูระเบิดสมองมึงใช่ไหมเฮ้ย ไอ้หลานบ้า
คนปั่นเลยยายโอ้
ไปโอ้หน้าคุณเละเทะหมด
ยเดี๋ยว ยายใจเย็นยาย
เล่นอะไรเนี่ยออกไป โอ้ยมึงเอาอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยบ้าเฮ้ย
โอ้ ย ยายทานอน
เฮ้ย
ยายทานอน
มึงเป็นบ้าอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้ยยังอีกยังไม่เลิกอีกมึงนี่
ยาย ยายคนโอ้ปวดท้อง
ปั่น มึงอยากตายดีๆอยากให้ขยี้หัวมึงก่อน
โอ้ปวดท้อง
ถึงข่าวกูละมาแล้วสินะ
มาแล้วครับมาแล้ว
มึงโดนไล่ออกจากบ้าน
โอ้ผมโดนไล่ออกจากบ้าน
เรียบร้อย เอ้ยอะไรวะ
เอากลับไปหามึงนู่นมึงออกไป
เอาชิบหายแล้วเอ้ยมันย้อนกลับมาแล้วกูถีบแม่งอีกรอบนึง
ไอ้ โอ้ ยฉันจะแกล้งเขาด้วยการบอกว่าผัวฉันมาแล้วให้รีบไปหลบเร็วเธอที่รักที่รักเร็วลุกเดี๋ยวนี้เลยผัวฉันมาเธอหนีเร็วหนีออกไปหาที่ซ่อนเร็วเร็วเร็วไปเร็วผัวฉันมาแล้วผัวฉันมาเธอเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วหนีไปหลบหลบหลบหาที่หลบเร็วเร็วเข้าผัวฉันมาเร็วเร็ว
อะไรวะ โอ้ ย อะไรวะ โอเค เดี๋ยวไปรอที่แป๊บนึง อะไรวะ
เร็วเข้าเดี๋ยวเขาเปิดประตูมาเห็นเราหลบหลบไปเร็วเร็วหลบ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 เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วผัวฉันมาผัวฉันมาแล้วเร็วเร็วเร็วไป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 เร็วเข้าเร็วเข้าไปไป
อะไรวะเนี่ย ผัวมา กูหลบ โอ้ย ง่วง โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ผ่านไปประมาณ15 นาทีแล้วล่ะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปดูเขากันไหม ว่าเขาจะทำหน้ายังไง โอ้นี่หลับไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแม่ง
ที่ร้านอาหารพร้อมแล้ว
เยี่ยมไปเลยโอ้โหผมกำลังหิวเลยเอ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็ทำกับข้าวไง
ไหนคุณบอกว่าเสร็จแล้วอ่ะ
ก็อีก15 นาทีเสร็จไง
แต่เมื่อกี้มึงบอกว่ามันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอวะ
I get overwhelmed so easily, my anxiety creeps in.
โอ้โหนี่ได้เป็นล้านวิวเลยเหรอวะทุยแค่นี้กูก็ทำได้สบายมึงดูกูนี่มา เอ้ย ไม่สิทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะเอ้ยเดี๋ยวจะต้องยิ้มอย่างนี้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยอะไร
เล่นละครแกล้งเศร้าดูดิว่าคนในครอบครัวจะทำยังไง
อ้าวเป็นไรอะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ตอบไม่ตอบ
เอาเงียบ
เริ่มสั่งขี้มูก
เงียบ เฮ้ยกูถามว่ามึงเป็นอะไรเฮ้ย
เศร้า
ยังอีก
เริ่มร้องไห้แล้ว
กูก็ยังอีกโอ้โห เฮ้ยนี่ลุกออกมาได้แล้วเสียเวลาเฮ้ย
เศร้าอยู่กูเศร้าอยู่
ยังอีกมึงไม่ลุกกูเยี่ยวจริงๆนะเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย ซ้อมเป็นดาว TikTok
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ เชี่ยอะไรอะ เฮ้ยแมงมุมนี่หว่าเอ้ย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 แย่แล้วนี่แน่นี่แน่แม่แมงมุม เฮ้ยเขาบอกว่าให้เรายิ้มแล้วเรายกคิ้วขึ้นแบบนี้เราจะเหมือนดารา จิบหายแล้วคิ้วกูไม่ลงแล้วทำไงวะเนี่ยเฮ้ยมันค้างคือคนเท่จะทำอะไรมันก็ต้องเท่ออกไปข้างนอกก็ต้องเท่มันก็ต้องแอคนิดนึงเออเจอเพื่อน
เพื่อนจ๋า เพื่อนเพื่อน
มาเพื่อนมามาเพื่อนมา
มาแล้วกลัวแล้วเพื่อนจ๋า
เมื่อคุณลืมว่าคุณใส่ต่างหูแมงมุมอยู่นั่น มึงใส่มาเองอีดอก
ดูนี่นะคะ โอ้อันนี้ออกมาเลย
เฮ้ยขอลองมึงดิ เอ้ยอันนี้ไม่เอาเอ้ยอันนี้ไม่เอาเอ้ยกูไม่อยากเป็นเหมือน Two Girls One Cup ไม่เอาช่วยกู สวัสดีนุช
ว่าไง
ไม่มีอะไร ทำอะไรอ่ะ
มึงมองกูทำไมเนี่ย
มึงแดกน้ำกูมองมันเฉยๆไม่ได้เหรอ
กูกินน้ำอยู่
เออ
เลือกฉันเถอะนะ
โอ้ เสียงแล้ววะ
เลือกฉันเถอะ
เฮ้
ฉันขอร้อง นะนะนะ
ฝันไม่เหรอมึงเมื่อคุณตอกไข่ อย่างนี้ โอ้เปลือกลงไปอีกแล้วอ่ะแม่คุณตอกไข่นี่ทำไมจำเป็นมันอ่อนหัดกูมือเดียวลงไปแบบนี้เลยเฮ้ย
แล้ว
perfect
<laughs> นี่หยอดลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็ปาดแบบนี้โอ๊ยผิวขาวสว่างใสตามนี้เลยนะคะ
กูไม่เชื่อแล้วโฆษณาเขาที่แล้วก็หลอกกูทีนี้แหละมึงมาไม่หมดขวดกูไม่เลิกไม่ขาววอกเป็นแป้งกูไม่เลิกมา
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ฉันจะมาสอนวิธีการที่จะทำให้ผู้ชายเข้ามาคุยกับคุณหรือว่ามาขอเบอร์คุณนะคะ
โอ้เยี่ยมเลยมาเลยมา
เริ่มจากขั้นตอนแรกคือการชำเลียงเลยค่ะ
โอเค
จากนั้นก็มองขึ้นและลง
ฮึบ
ยิ้มย่อไปอีกนิดนึง
เอ้ยโอ้
แล้วก็เริ่มยิ้มให้เขายิ้มแบบเซ็กซี่กระชากใจ
เหี้ย
แล้วก็มองไปที่อื่นได้เลยค่ะ
โอ้ยกูตัวเหี้ยเลยออกไปเดี๋ยวนี้เลยคุณหยุดเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้
บอกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร บอกมาไอ้ผู้หญิงคนที่นอนอยู่
ไม่บอกว่า
หยุดเดี๋ยวนี้
เป็นใคร
มีเมียอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าคุณ
ฉัน
วะ
ยังไม่ยอมหยุดผมจะแจ้งตำรวจ
ไม่ยอม ไม่
โอ
ออกไป
ฉันไม่ยอมไว้ฉันจะไม่
อ้อกไปไม่
ยกูเดือดร้อน
ไปไหน
แจ้งตำรวจ
ไปเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่
จริงด้วย
เมื่อคุณเจอฟ้าผ่าครั้งแรก มันก็แค่ไฟปะวะมันตัดผมผิดทรงมา2 อาทิตย์แล้วมันไม่ยอมให้ใครเห็นทรงผมมันเลย
ไม่น่าเลย
ดูสภาพโอ้ทำทุกอย่างแม่ง
วูดดี้กูเฮ้ยเอาวูดดี้กูคืนมา
ขนาดจะว่ายน้ำมึงยังใส่แบบนี้เลยหรือไงวะเนี่ยโอ้โห
กูแค่อยากเป็นกูอยู่อะ
บ้าบอคอแตกดูมันนี่มันใส่หูตลอดเวลานี่โอ้โหแม่งจะเป็นเดือนแล้ว
ทำไมกูออกมาเป็นกังนำแบบนี้วะ
เขาจะแดกหัวมันอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหดูสภาพมึง ดูด่าก็ไม่ฟังลูกมันยังจะโพกหัวอีกกำลังเมื่อคุณใช้น้ำยาบ้วนปาก
อย่ามายุ่งกับกู
โอ้ยเผ็ดอ่ะโอ้เผ็ดมันจะสั่งเท่าไหร่วะ มาอีกมาอีกเผ็ดอีกมา กูจะกรอกให้มันไส้ใหญ่เลย
ว่าไงนะที่รัก
เขาแค่อยากกอดเองอ่ะ
อะไรนะ
ก็เขา
ไม่มีอะไรอยากดูทีวีเฉย
<laughs>